รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ กรุงเทพมหานครแห่งความสุข เพื่อปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กรุงเทพมหานครได้ขานรับนโยบายของรัฐบาล โดยจัดโครงการตลาดน้ำวิถีไทย คลองผดุงกรุงเกษม ภายใต้แนวคิด ห้า ตลาดบก หก ตลาดน้ำขึ้น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย และเล็งเห็นคุณค่าความงดงามของคูคลองและสายน้ำในอดีต ภายในงานได้จัดให้มีทั้งตลาดบกและตลาดน้ำ โดยตลาดบกเปิดให้บริการเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และตลาดน้ำให้บริการ สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยมีเรือค้าขายเข้าร่วมงานจำนวนถึง เก้าสิบ ลำ และมีท่าเรืออีก สาม ท่า เอาไว้บริการนักท่องเที่ยว โดยจัดเรือท่องเที่ยวขนาดที่นั่ง สี่สิบ คน ไว้บริการวันละ สอง เที่ยว เวลา สิบหกนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกานอกจากนี้มีกิจกรรมและการละเล่นพื้นบ้านมาสร้างความครื้นเครงให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ กรุงเทพมหานครยังจัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยด้วยกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มไฟฟ้าส่องสว่างตลอดพื้นที่การจัดงาน โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนตามจุดต่างๆ พร้อมจัดรถรับส่งเพื่อความสะดวกของผู้ร่วมงาน สาม จุดด้วยกัน คือบริเวณวัดโสมนัสวิหาร บริเวณวัดมกุฏกษัตริยาราม ริมถนนลูกหลวง และได้รับความอนุเคราะห์พื้นที่จากสนามม้านางเลิ้ง ให้ประชาชนสามารถนำรถเข้าจอดได้อีกด้วยครับ ทั้งนี้งานตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ก็เป็นการฟื้นคืนชีวิตให้กับคลองผดุงกรุงเกษม ซึ่งเป็นคลองประวัติศาสตร์ของเรา และรวมทั้งจะส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างดีมากๆเลย
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคลองผดุงกรุงเกษม และยังเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนอีกด้วย รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพ